สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะศึกษา sin a บวกลบ b cos a บวกลบ b นะครับ จะเอาสูตรพวกนี้มาบวกหรือลบกันนะครับโดย เราจะเรียงลำดับสูตรใหม่ดังนี้นะครับ ให้สูตร sin a บวก b เป็นลำดับที่ 1 เป็นสูตรที่ 1 นะครับ ให้สูตร sin a ลบ b เป็นสูตรที่ 2 สูตร cos a ลบ b cos สูตร cos a บวก b cos a ลบ b เป็นสูตรที่ 3 4 ตามลำดับครับ คราวนี้เราจะลองเอาสูตรที่ 1 กับ 2 มาบวกมาลบกันดูครับ โดยครั้งแรกเราจะเอาสูตรที่ 1 มาบวกสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 1 บวกสูตรที่ 2 สูตรที่ 1 คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่ 1 คือสูตรข้างบนตัวนี้ สูตรที่ 2 คือตรงนี้ครับ จะเอามาบวกกัน การเอาสมการมาบวกกันก็อาจจะเอาฝั่งซ้ายบวกฝั่งซ้ายครับ แล้วก็เอาฝั่งขวาบวกฝั่งขวาครับ ดังนั้นฝั่งซ้าย sin a บวก b กับ sin a ลบ b นะ ก็เอามาบวกกัน ก็จะได้เป็น sin a บวก b บวก sin a ลบ b ครับ โอเคนะครับ เอาสูตรที่ 1 บวกสูตรที่ 2 สูตรที่ 1 บวกสูตรที่ 2 ซ้ายบวกซ้าย ขวาบวกขวา ตอนนี้เราได้เอาซ้ายบวกซ้ายแล้วครับ ซ้ายบวกซ้ายได้ดังนี้ เราพบว่า สองตัวนี้นะครับสองพจน์นี้ไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นก็บวกกันไม่ได้ ก็ติดไว้แค่นี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูขวาบวกขวาบ้างครับ ฝั่งขวาบวกฝั่งขวา เราก็ดูว่า อะไรที่บวกกันได้ อันนี้ sin a cos b แล้วก็ไปบวกกับข้างล่างอะเนาะ มีอะไรที่บวกกันได้ไหม sin a cos b บวกกับ sin a cos b นี่ไงครับ sin a cos b กับ sin a cos b เหมือนกันเลย ก็เหมือนกับ x บวก x นะครับ x บวก x ได้ 2x อันนี้ก็เช่นเดียวกัน sin a cos b บวก sin a cos b ก็จะบวกกันแล้วได้ 2 sin a cos b ครับ ก็เหลืออีก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้บวก cos a sin b แล้วก็เอามาบวกกับลบ cos a sin b บวก มาบวกกับลบก็เปรียบเสมือนบวก x ลบกับ x นะครับ บวก x ลบ x เราเอามาบวกกัน บวก x ลบ x ได้อะไรลองทดสิบวก x ลบกับ x เอามาบวกกันนะ เนี่ยก็จะตัดกันนะครับ หายไปกลายเป็น0นั่นเองนะครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้ แต่ 2 ตัวนี้บวกกันหายไปเลยนะครับ ตัดกันหายไป โอเคครับ เราก็ได้สูตรใหม่มา เป็นสูตรสีน้ำเงินตรงนี้ เดี๋ยวเราเรียงลำดับนิดหน่อย เรียงใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไม่เรียง รอเรียงทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เราได้สูตรนี้มา คราวนี้เอา1บวก2ได้สูตรนี้มา เดี๋ยวเราลองเอา1ลบ2บ้างครับ1ลบ2สมการที่1ลบกับสมการที่2ครับ1ลบ2 1กับ2เนาะเอามาลบกัน1ลบ2ก็คือบนลบล่างนั่นเอง ก็กลายเป็น sin a บวก b ลบกับ sin a ลบ b ครับ1ลบ2นะครับ อันนี้ลบกัน คราวนี้ไปดูฝั่งขวา sin a cos b ลบกับ sin a cos b ตัวนี้1ลบ2นะ อันนี้ลบกันนะครับเนี่ยลบกัน มันก็ตัดกันหายไปเลย เพราะมันเหมือนกันนะครับ เหมือนกันลบกันหายไป คราวนี้ไปดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็บวก cos a sin b ลบกับลบ cos a sin b เดี๋ยวเราลองทดนิดนึงครับ เดี๋ยวงง บวก cos a sin b บวกไม่เขียน เขียน cos a sin b เนี่ยเรากำลังทำ1ลบ2ใช่ไหมล่ะ1ลบ2ก็เอาบนลบล่างนะครับ cos a sin b ลบ บนนะ บนลบกับข้างล่าง แต่ข้างล่างเป็นลบ cos a sin b ครับ นี่คือบนลบกับล่างนะครับ ก็เป็น cos a sin b ลบกับลบ cos a sin b ครับคราวนี้ตรงนี้ได้อะไร cos a sin b ลบลบเป็นบวก cos a sin b บวก cos a sin b ก็เลยกลายเป็น2 cos a sin b ครับอันนี้ก็ได้เป็นเอกลักษณ์ข้อต่อมานะครับข้อต่อมา sin a บวก b ลบ sin a ลบ b เท่ากับ2 cos a sin b ครับคราวนี้ก็ลองเอา3กับ4บ้างคราวนี้ลองดูครับ3เอาบวกก่อนก็แล้วกัน3บวก4 3บวก4นะครับอันนี้กับอันนี้บวกกันครับ cos a บวก b cos a บวก b บวกกับ cos a ลบ b ครับ ก็ ฝั่งซ้ายบวกกัน ฝั่งขวาบวกกันด้วย cos A cos B ก็บวกกันนะครับสองตัวนี้บวกกัน ก็บวกกันได้นะ แล้วก็บวกกันได้ 2 cos A cos B ครับ ส่วน 2 ตัวนี้บวกกันได้อะไร ลบ sin A sin B บวกกับบวก sin A sin B ก็เหมือนกับลบ x บวก x นะครับ ก็หายไปครับ กลายเป็น 0 ดังนั้น3บวก4ก็ได้แค่นี้เลยนะครับ คราวนี้ไปดู3ลบ4บ้าง3ลบ4ก็เอาฝั่งซ้ายลบกันครับนี่3ลบ4บนลบล่าง cos A บวก B ลบกับ cos A ลบ B นะครับ ลบกับ cos A ลบ B ก็จะเท่ากับ cos A cos B ลบกับ cos A บวก B หายไปเลยครับตัวนี้ นี่ก็มาดูตัวนี้ครับ ลบกัน ลบ sin A sin B ลบกับบวก sin A sin B นะ เดี๋ยวลองเขียนดูครับ3ลบ4ลบ sin A sin B A sin B ลบกับข้างล่าง แต่ข้างล่างเป็นบวก sin A sin B นี่เนาะ ก็จะได้ว่าลบ sin A sin B ลบบวก ลบบวกเป็นลบ ก็เป็นลบ sin A sin B ลบ sin A sin B 2 ทีนะ ตัวนี้ ก็เป็นลบ2 sin A sin B ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรามีเอกลักษณ์อยู่ 4 ข้อ 1 2 3 4 มีสูตร 4 สูตรนะครับ ก็เอา1บวก2บ้าง1ลบ2บ้าง ก็ได้มาอีก 2 สูตร เอา3บวก4 3ลบ4ได้อีก 2 สูตรครับเดี๋ยวเราเขียนสูตรใหม่ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรนี้ครับ เราพลิกกลับนิดนึงครับ เอาฝั่งขวามาเขียนก่อน ก็จะเป็น2 sin A cos B จะเท่ากับ sin sum บวก sin diff ครับ sin sum sum ก็คือ a บวก b นะ บวก sin diff diff ก็คือ a ลบ b ครับ และนี่ก็คือสูตรที่ 5 ครับ สูตรที่ 4 สูตรที่ 5 ต่อไปสูตรที่ 6 สูตรที่ 6 ก็จะเป็นอันนี้ครับ sin a บวก b ลบ sin a ลบ b เท่ากับ ตัวนี้ครับ เอาฝั่งขวามาเขียนก่อน 2 cos a sin b เท่ากับ sin sum ลบ sin diff นะครับ และนี่ก็เป็นสูตรที่ 6 ครับ ต่อไปก็อีก 2 สูตรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปากกานิดนึง ก็จะเป็นสูตรนี้ครับ สูตรแรก เป็น 2 cos A cos B เท่ากับ cos sum บวก cos diff เป็นสูตรที่ 7 ครับ ต่อไปก็สูตรนี้ครับ ก็จะเป็นเอาฝั่งขวามาเขียนก่อนนะครับลบ2 sin A sin B เท่ากับ cos sum ลบ cos diff ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ครบทั้ง 8 สูตรนะครับ สำหรับสูตรข้างบนเราอาจจะเรียกมันว่าสูตร sin หรือ cos ของผลบวกหรือผลต่างของมุมนะครับ สูตรข้างล่าง 4 สูตรตัวนี้เราอาจจะเรียกว่าสูตรการแปลงผลคูณของฟังก์ชันตรีโกณมิติให้เป็นผลบวกนะครับ เนี่ยแปลงจากที่มันคูณกันอยู่นะ sin cos cos sin cos cos sin sin ให้กลายเป็นบวกกันนะครับ ซึ่งบางทีมันก็จะมีประโยชน์อย่างเช่น เราไปเรียนเรื่องปริพันธ์นะครับ การอินทิเกรต ในระดับมหาวิทยาลัย เราก็อาจจะได้ใช้สูตรนี้นะครับ โดยแปลงผลคูณ ให้เป็นผลบวกแล้วแยกอินทิเกรตแต่ละตัวก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำ by part อันนี้เช็คสูตรนิดหน่อย2 sin cos 2 cos sin sin sum บวก sin diff sin sum ลบ sin diff 2 cos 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 sum บวก cos diff ลบ2 sin sin cos sum ลบ cos diff โอเคครับ เป็นอันครบ ตอนนี้เรามี 8 สูตรแล้วนะครับ